ด้านหน้าดิหน้าโคตรหล่อ ว้าวไทยเจริญการช่างครับผม โอ้นี่ฮะมากับอีซูซุนิวจิก้าเฮ้ยต้องมาชมหน่อยเว้ย มีติ๊กเกอร์ อู เอ็ม ติดระเบิดด้วย นี่ นิวจิก้าครับมาแล้วครับ ไทยเจริญการช่างครับมาลงแล้วฮะ รถตีดินนะฮะ กับงานบุญวัดจระเข้ไร่ครับโดยอู่ช่างพุ่มเข้ไร่ โคตรหล่อเลย เดี๋ยวมาพิสูจน์คันนี้กันมาวิจัยกันเออมาวิจัยกันว่าคันนี้เป็นยังไงนะ เท่าที่เห็นนี่สองเพลาด้วยนะเออสองเพลาด้วยสองเพลาช่วงล่างถุงลมทุกคน สองเพลาถุงลมโหโคตรเฟี้ยวเลย บอกได้เลยว่าสามารถไปได้ทุกที่ อ๋อเท่าเกียร์ธรรมดาเจ็ดเกียร์ด้วยทุกคน เจ็ดเกียร์เดินหน้า สองเพลาถุงลม นุ่มเลยครับถุงลมเนี่ยนะ ไปนุ่มเลยแหละบอกเลย นี่ แล้วหัวโคตรสวยทุกคนอันนี้เหมือนสีหัวเดิมญี่ปุ่นนะ นี่ เป็นไง ดูด้านหน้าดิหน้าโคตรหล่อ นี่หมวกแก๊ปหน้าเอ็มติดระเบิดด้วยครับ แก๊ปหน้าเอ็มติดระเบิด แล้วสีเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสวยครับ สีคลีนดีมากเลยนะเนี่ย สีพื้นเนี่ยเป็นสีเทาแล้วก็มีคาดแดง หล่อมากเลยนะ เนี่ย โอ้เฟี้ยวมากทุกคน มันสะอาดตาดีนะ นี่ ช่วงล่าง ช่วงล่างนะครับคานหน้าสิบน็อต โอ้แหนบพาราโบลิก สามตัว ทางลมโอ้โคตรเฟี้ยวอ่ะเฮ้ยแล้วครอบดุมทุกคนโอ้ครอบดุมนี่ยิ่งเฟี้ยวเข้าไปอีกนี่ พีเจไทยเจริญ
ครับก็สนุกสนานเลยครับผมถึงจะช้าจากน้องสาวทีมงานครับผม
แพ้หลังถุงลม ล้อมีเนียม นี่ สองเพลานะเว้ยนี่ อ่ะ สุดยอด
ลงแรงใจนะครับอีกหนึ่งนักร้องสาวแสนสวย
ดูท่อดูท่อท่อนี่โหยิ่งเฟี้ยวครับท่อเนี่ย
สวัสดีค่ะกลับสวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยแล้วกัน
ท่อออกหลังเก่งครับ ไป เอารถลงครับ
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงมี ให้น้อง จับ กับน้องไม่พูดจา
ไทยเจริญการช่าง
ที่สัญจรร่อนเมา
มากับรถตีดิน เครื่อง ที สิบเอ็ด ซี เทอร์โบคู่ครับ นี่ มาด้านหลังไฮดรอลิก ใช้เกียร์ฝากปั่น มาได้เหล็กนะครับ แต่ว่าตัวพื้นกระบะเนี่ยเป็นพื้นกระบะเลส โอ้ตัวขาเนี่ยเป็นขาเลสหมดเลยอะ เห็นไหม ขาเนี่ยเป็นขาเลสนะครับเนี่ยทั้งขานี่และขาหลังแต่ว่าขาตั้งหลักเขาใหญ่นะขาตั้งเนี่ย ขาตั้งใหญ่มาก ดูบึกบึนดิ มา มาฟังเสียงกันครับตอนลง ที สิบเอ็ด เทอร์โบคู่ ปั๊มได้นะครับ ทรงแบบยานอวกาศเลย นี่ เสียงเบาดีฮะ เทอร์โบคู่นี่เสียงเบานะเทอร์โบคู่เนี่ย ตัวเดินห้องสองร้อย โอ้ตัวเดินโคมัสึด้วยเนี่ย โคมัสึสองร้อย นี่ นี่ พอลดลงก็ถุงลมปรับเองครับ นี่ ถุงลมนี่มันดีจริงๆทุกคนนะ มันดีมากถุงลมเนี่ยมัน ผมมันผมว่ามันนิ่มดีนะเราลูดอะไรอย่างเงี้ยลูดหลุมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบรถไปแบบแทบไม่รู้สึกเลยนะ มันนิ่มดีมาก คนที่ใช้แหนบอยู่แล้วว่าใช้ถุงลมอ่ะบอกเลยว่า ส่วนใหญ่อ่ะประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ติดใจหมดเลยครับ แม่หล่อจริงเว้ยทุกคนชอบมากครับ สุดหล่อไทยเจริญการช่าง อีซูซุ Giga